การฝึกที่จะตามมาหลังจากนี้ของโบรูโตะนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยแต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับการฝึกของโบรูโตะที่จะตามมาหลังจากนี้นะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วแล้วรู้สึกว่ามีรูปภาพหรือว่าคำพูดคำไหนเนี่ยที่ทำให้เข้าใจผิดต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับก็ถ้าพร้อมมาแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าแน่นอนนะครับว่าไอคลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นควันหลงมาจากในตอนที่ หกสิบแปด ของมังงะโบรูโตะนะครับที่ในตอนนั้นเนี่ยตัวของโบรูโตะเนี่ยเขาเป็นคนบอกกับอามาโดะออกมานะครับว่าตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ต้องการยาของอามาโดะแล้วนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะควบคุมนะครับพลังของโมโมชิกิเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแนวทางนะครับที่ทำให้ตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยได้ออกไปกับซาสึเกะนะครับแต่แนวทางนี้เนี่ยมันก็ยังมีข้อยืนยันอีกหนึ่งข้อนะครับผมตรงที่ว่าตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยถูกซาสึเกะเนี่ยสั่งเอาไว้เลยนะครับในตอนที่ซาสึเกะไปพูดกับเขานะครับว่าเออโบรูโตะถ้าจะออกไปไหนหรือว่าจะไปที่ไหนก็ตามเนี่ยอย่าไปคนเดียวนะเพราะว่าโค้ชเนี่ยต้องการตัวของโบรูโตะและนะตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการเปิดเผยออกมาว่าตัวโบรูโตะนั้นเนี่ยเป็นโอซึซึกิแบบเต็มตัวแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าโค้ชจับไปแล้วก็ให้สิบหางกินเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้สิบหางเนี่ยอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาได้นะครับซึ่งซาสึเกะก็เลยสั่งเลยว่าห้ามไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับแต่คิดว่าการที่โค้ชจะมาจับตัวโบรูโตะเนี่ยน่าจะหลังจากที่โค้ชเนี่ยปลด limiter จากตัวเองได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงที่ว่าข่มขู่อามาโดะอยู่นะครับว่าให้รีบปลด limiter สำหรับตัวเขาซะอะไรประมาณนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะหลังจากนี้เนี่ยถึงจะเป็นการล่าตัวโบรูโตะนะครับถ้าโค้ชเนี่ยสามารถปลด limiter ได้นะครับตรงนี้เนี่ยต้องขอวงเล็บไว้หน่อยละกันแต่ถ้ามันไม่สามารถปลด limiter ได้แน่นอนว่าโค้ชเองเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่จะโดนเอดาแล้วก็เดมอนเนี่ยทิ้งไปเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโค้ชเนี่ยถูกบีบมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีผลงานเนี่ยเอดาก็จะทิ้งโค้ชไปใช่ไหมก็เรียกได้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของโค้ชเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับและเราเนี่ยก็กลับมาในส่วนของโบรูโตะที่จะมีการฝึกหลังจากนี้นะครับผมเนื่องด้วยตัวของซาสึเกะเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยให้โบรูโตะอยู่คนเดียวได้นะครับนี่ก็จะเป็นประเด็นที่หนึ่งเลยที่โบรูโตะเนี่ยมีโอกาสที่จะออกไปฝึกกับซาสึเกะนะครับอยู่นอกหมู่บ้านนะครับเพราะเนื่องด้วยถ้าออกไปฝึกกับซาสึเกะนอกหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะลดการที่ว่าตัวของโบรูโตะเนี่ยเป็นเป้านิ่งให้กับโค้ชได้นะครับคือเดินทางไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าณตอนนี้เองเนี่ยตัวโบรูโตะก็ไม่ได้ถูกโค้ชนะครับทำสัญลักษณ์ไว้ แต่คนที่ถูกทำไว้เนี่ยจะเป็นชิกามารุมากกว่านะครับซึ่งมันจะมีจังหวะที่ชิกามารุเนี่ยอาจจะต้องมาหาโบรูโตะบ้างนะครับจังหวะนั้นเนี่ยเสี่ยงมากๆเลยที่โบรูโตะเนี่ยจะโดนจับไปนะครับแล้วก็การออกจากนอกหมู่บ้านนี้เนี่ยอาจจะเป็นการหลบเลี่ยงนะครับผมก็จะเหมือนกับตัวของนารูโตะแล้วก็จิระยะเลยนะครับที่ได้มีการออกไปฝึกนอกหมู่บ้านแล้วก็กลับมาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะครับผมซึ่งโบรูโตะเองเนี่ยน่าจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมว่ามันจะสวยมากนะครับผมสำหรับโบรูโตะอาจจะเป็นช่วง time skip เลยก็ได้นะครับสำหรับโบรูโตะนะครับในจุดนี้และการออกนอกหมู่บ้านของโบรูโตะเนี่ยจะมีการฝึกในรูปแบบไหนบ้างนะครับผมซึ่งผมมองว่าในรูปแบบแรกเลยที่โบรูโตะเนี่ยควรจะต้องฝึกนะครับแล้วก็น่าจะเน้นเป็นแบบว่าอันแรกเลยนั่นก็คือการเปิดประตูมิติหรือว่าการเดินทางข้ามมิตินั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแหละว่าตัวของอัคราคามะเนี่ยสามารถเปิดประตูมิติแล้วก็ไปไหนมาไหนได้นะครับเหมือนกับประตูมิติของโอซึสกิหรือว่าประตูมิติของซาสึเกะเลยนะครับแต่ตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยยังคงแบบว่าไม่ค่อยชินนะครับกับการเปิดประตูมิติสักเท่าไหร่ซึ่งก็น่าจะฝึกในรูปแบบนี้เนี่ยเป็นลำดับแรกเลยนะครับเพราะว่าถ้าตัวของโบรูโตะเนี่ยยังคงไม่ชินกับการเปิดประตูมิติในรูปแบบนี้นะครับมันจะเป็นปัญหาได้เนื่องจากตัวของโบรูโตะเนี่ยจะไปไหนมาไหนได้ยากลำบากนะครับบวกกับว่าการที่โบรูโตะจะหลบหนีจากโค้ชเนี่ยมันก็ยากลำบากเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งก็น่าจะฝึกอันนี้เนี่ยเป็นอันแรกเลยนะครับแบบว่าทำให้ได้แบบดั่งใจนึกอะไรประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่สองเลยก็น่าจะเป็นการฝึกควบคุมพลังของโมโมชิกินะครับที่มันสามารถที่จะควบคุมร่างโบรูโตะตอนไหนก็ได้นะครับซึ่งการออกนอกหมู่บ้านมาเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์ทั้งสองอย่างเลยนะก็คือหนีโค้ชด้วยนะครับไม่ให้เป็นเป้านิ่งแล้วก็ป้องกันเผื่อโมโมชิกิเนี่ยมันควบคุมร่างโบรูโตะขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่เกิดการเสียหายกับหมู่บ้านมากนักนะครับอยู่ข้างนอกเนี่ยก็อาจจะได้สู้กับซาสึเกะแค่คนเดียวนะครับผมแต่ถ้าถามว่าความเสี่ยงของการออกนอกหมู่บ้านเนี่ยมีหรือเปล่าก็ต้องบอกว่ามีแบบเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าตัวของโบรูโตะเองเนี่ยอาจจะหนีไปได้นะครับผมโดยที่โมโมชิกิเนี่ยควบคุมร่างเขาอยู่นั่นเองนะครับอาจจะแบบว่าพอควบคุมร่างปุ๊บก็เปิดประตูมิติหนีไปเลยอะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าการที่จะทำให้โบรูโตะมีสติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องเป็นที่ตัวของโบรูโตะนั้นเนี่ยได้รับจักระเข้าไปจากการดูดซับของอัคระคามะนะครับตรงนั้นเนี่ยจะสร้างทำให้ตัวของโบรูโตะเนี่ยมีสติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วโมโมชิกิเนี่ยก็จะหายไปนะครับซึ่งถ้าสู้กับซาสึเกะแล้วตัวของโบรูชิกิเนี่ยมันไม่เอาตัวของจักระเข้าไปในตัวมันเนี่ยโบรูโตะก็ยังคงต้องหมดสติต่อไป ซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่ามีความเสี่ยงมากๆนะครับผมซึ่งก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเลยใช่ไหมก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนกันแน่นะครับเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยควรที่จะให้ตัวของโบรูโตะเนี่ยเริ่มฝึกในการควบคุมพลังของโมโมชิกิได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นช่องว่างที่ตัวของโมโมชิกิเนี่ยณเวลานี้เนี่ยถูกยืนยันว่าน่าจะยังไม่ได้มีโอกาสให้โมโมชิกิเนี่ยกลับขึ้นมาเกิดใหม่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ซึ่งตัวของอามาโดะเองเนี่ยเขาได้เป็นคนยืนยันด้วยตัวเองเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยคือวางใจได้นะครับถ้าโบรูโตะฝึกในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีผลสำเร็จที่มากด้วยนะครับและเผลอๆถ้าฝึกในการเปิดประตูมิติหรือว่าการใช้ประตูมิติให้คล่องเนี่ยเผลอๆอาจจะตามกลิ่นของพวกโอซึซึกิหรือว่าตามร่องรอยจักระของโอซึซึกิเนี่ยจนรู้อะไรบางอย่างก็ได้นะครับอย่างซาสึเกะเนี่ยก็ตามร่องรอยของโอซึซึกิจนไปรู้ใช่ไหมว่าปราสาทคังุยะเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับจนไปรู้ว่าเออที่เก็บสิบหางของอิชิกิเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับคิดว่าถ้าตามกลิ่นหรือว่าตามจักระไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้รู้อะไรลึกกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ซาสึเกะเนี่ยมาโดนหยุดโดยการทำลายเนตรสังสาระพอดีเลยซึ่งตัวของโบรูโตะเนี่ยน่าจะสานต่อในตรงนี้นะครับและดีไม่ดีนะครับผมถ้าตามไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะรู้วิธีนะครับควบคุมพวกโอซึซึกิก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ซาสึเกะเนี่ยเขาได้ไปเจอม้วนคัมภีร์นะครับในปราสาทคังุยะที่อยู่ในมิติน้ำแข็งนะครับผมที่เป็นมิติหนึ่งของคังุยะนั่นเองและคังุยะเนี่ยมีมิติตั้งหกแห่งนะครับจะเป็นมิติลาวาบ้างนะครับผมแล้วก็มิติที่ตัวของเซสึดำแล้วก็คังุยะถูกผนึกนะครับซึ่งเขาจะเรียกว่าแกนกลางภูเขานั่นเองนะครับผมซึ่งก็มีมิตินี้ด้วยมิติน้ำแข็งมิติทะเลทรายมิติแรงโน้มถ่วงอะไรทำนองนี้แล้วก็มีมิตินะครับผมที่เป็นทะเลกดด้วยนะครับซึ่งถ้าไปเหล่ามิติพวกนี้เนี่ยแล้วค้นหาให้มันดีๆเนี่ยอาจจะมีวิธีนะครับที่จะเอาชนะพวกโอซึซึกิได้แม้ว่าในตอนนั้นเนี่ยเราจะถูกฝังอัคระคามะไปก็ตามนะครับก็สำหรับการฝึกของโบรูโตะที่จะตามมาหลังจากนี้เนี่ยหลักๆก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับและส่วนประกอบย่อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นการฝึกในเรื่องของกระบวนท่านะครับแล้วก็พวกปลาดาวกระจายก็คือฝึกทั่วไปนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบที่เราคุยกันไว้วันนี้หรือเปล่าสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงหรือว่าผิดพลาดยังไงเนี่ยต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ